For 6 months, I couldn't sleep. And this is how I met Tyler Durden.
With your feet in the air and your head on the ground.
But I want you to do me a favor.
Yeah, sure.
I want you to hit me as hard as you can.
Why?
Never been in a fight, you?
No, but that's a good thing.
No, it is not. How much can you know about yourself if you've never been in a fight?
Okay.
You hit me in the ear!
Well, Jesus, I'm sorry.
Oh, that was perfect.
I found freedom. We should do this again sometime. Monday mornings, all I could do was think about next week. We were not alone. It was on the tip of everyone's tongue. Tyler and I just gave it a name.
Gentlemen, welcome to Fight Club. The first rule of Fight Club is you do not talk about Fight Club. The second rule of Fight Club is you do not talk about Fight Club. We've all been raised on television to believe that one day we'd all be millionaires and movie gods and rock stars. But we won't. We're the middle children of history, man. And we're very, very pissed off.
Tyler built himself an army. I want to know what you're thinking.
Oh, you need to forget about what you know. That's your problem. Forget about what you think you know about life, about friendship, and especially about you and me.
In Tyler we trusted.
ผมรู้ว่าจริงๆแล้วมันผิดกฎข้อ 1 และข้อ 2 ที่จะพูดถึงมันครับ แต่ถ้าทุกคนบนโลกนี้เชื่อคำพูดของไทเลอร์เดอร์เดนกันจริงๆ มันก็ไม่ควรจะมีใครเคยได้ยินชื่อของสิ่งที่เรียกว่า Fight Club ถูกไหมครับ แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นฮะ เพราะนับตั้งแต่หนังออกฉายเมื่อปี 1999 Fight Club ได้กลายเป็นสิ่งที่ปลูกฝังแนวคิดบางอย่างให้กับผู้คนหลากหลายกลุ่ม แถมยังจิกกัดวิถีทางของโลกที่คลั่งไคล้ทุนนิยมได้อย่างแสบสันแบบที่ไม่เคยตกยุค เรื่องราวของกลุ่มชายฉกรรจ์ที่ก่อตั้งเวทีชกต่อยกันลับๆณสถานที่แห่งหนึ่ง เพียงเพื่อระบายความโกรธแค้นสารพัดที่มีต่อโลกใบนี้ และมอบความหมายของการมีชีวิตอยู่ให้กับพวกเขาด้วยลีลาการชกสไตล์มวยวัด หลายๆ อย่างในหนัง Fight Club ในวันนั้นได้สร้างอิทธิพลไปถึงผู้คนในชีวิตจริงมากมายอย่างไม่น่าเชื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของแนวคิด การค้นหาตัวตนที่แท้จริง สไตล์แฟชั่นหรือว่า swag เท่ๆเถื่อนๆของตัวเอกอย่างแบรด พิตต์และเอ็ดเวิร์ด นอร์ตัน เรื่อยไปจนถึงการก่อกำเนิดของชมรม Fight Club กันจริงๆในประเทศต่างๆ มากมายทั่วโลก ผมจะไม่ขอเกริ่นพล็อตคร่าวๆของหนังอะไรมากมายครับ ใครที่ยังไม่เคยดูหนังหรืออ่านหนังสือของ Fight Club ผมแนะนำให้คุณปิดคลิปนี้ไปก่อนเลยนะฮะ เพราะมันอาจทำให้คุณไม่เข้าใจคลิปของเราเลยสักนิดเดียว ลองหาเวลากลับไปดูหนังมาก่อนแล้วค่อยว่ากันก็ได้ครับ รู้สึกว่าสตรีมมิ่งเจ้าดังอย่าง Netflix ก็มีให้รับชมเหมือนกันนะฮะ แต่ถ้าใครเคยดูมาแล้ว เราลองมาแลกเปลี่ยนต่อยอดของสิ่งที่หนังเรื่องนี้พยายามจะสื่อดูครับ ทำไมคนเราอยู่ดีๆถึงต้องก่อตั้งคลับใต้ดินชกต่อยแบบลับๆขึ้นมา ผมเองก็ไม่เคยมีประสบการณ์ขึ้นเวทีกำปั้นขาโหดที่ว่านี้หรอกนะครับ จริงๆ ถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นหลายสิบปี ผมยังเคยแอบสงสัยนิดๆด้วยซ้ำว่ามันจะจริงจังและทำกันต่อเนื่องได้นานสักแค่ไหน จนกระทั่งผมไปปะกับเหตุการณ์จริงๆ โดยบังเอิญครับ ตอนนั้นผมไปเที่ยวร้านเหล้าแห่งหนึ่งกับเพื่อนฮะ ผมจำได้ว่ามีดาราระดับพระเอกร้อยล้านนั่งอยู่ด้วยนะครับในวันนั้น แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นครับ นั่นไม่ใช่ประเด็น เพราะสิ่งที่ผมจำได้แม่นเลยก็คือช่วงเวลาหลังร้านปิดครับ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นก็คือ ร้านเหล้าที่ผมนั่งอยู่เนี่ย เขาทำแค่ปิดม่านปิดประตูปิดไฟ แล้วแอบเปิดขายเหล้าขายเบียร์ให้บริการต่อฮะ แต่คราวนี้มันไม่ใช่แค่การนั่งกินเหล้าอย่างเดียวแล้วดีครับ เพราะว่ามันมีการเปิดเวทีที่ผมจะขอเรียกว่า เวทีต่อยหน้าท้องแล้วกันครับ นั่นก็คือมันจะเป็นการประจันหน้าของผู้เข้าแข่งขัน2คน โดยจะมีกฎให้ผลัดกันต่อยท้องคนละทีแบบเต็มข้อ ใครร่วงก่อนหรือว่าใครยกธงขาวทนไม่ไหวก็ถือว่าแพ้เลยครับ ผมและเพื่อนๆในกลุ่มก็โดนเชิญเหมือนกันครับ จะขึ้นก็ได้ ไม่ขึ้นก็ไม่ว่ากัน แล้วแต่เลย แต่ประเมินจากสภาพการของหน้าท้องผมตอนนั้นที่แห้งบางเฉียบเหมือนกระดานไม้เก่าๆ มันก็ทำให้ผมตัดสินใจไม่ยากเลยครับว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้น นั่นคือประสบการณ์จริงของผมที่ใกล้เคียงกับอะไรที่เรียกว่า Fight Club มากที่สุดแล้วครับ แต่วันนี้เราจะมาลองย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของการถือกำเนิด Fight Club ในหนัง ว่ามันมีจุดประสงค์เพื่ออะไร และมีอะไรที่เราเข้าใจผิดเกี่ยวกับ Fight Club กันไปบ้าง อาชีพคุณไม่ใช่ชีวิตของคุณ ไม่ใช่จำนวนเงินในบัญชีธนาคาร คุณไม่ใช่ยี่ห้อรถที่คุณขับ ไม่ใช่ความสามารถในการหาเงินเข้ากระเป๋า คุณไม่ใช่ข้าราชการมีสี คุณมันก็แค่คนธรรมดาที่เต้นแรงเต้นกายอยู่บนโลกห่วยๆใบนี้ คนรุ่นเราหลายๆ คนเป็นเด็กปั๊ม เด็กเสิร์ฟ เป็นทาสในคราบของมนุษย์เงินเดือน เราตกเป็นทาสของโฆษณาที่ทำให้เราต้องซื้อเสื้อผ้าสวยๆ ขับรถหรูๆ ต้องทำงานที่ตัวเองเกลียดเพื่อนำไปซื้อของที่จริงๆ แล้วคุณไม่ได้ต้องการ เราคือคนในยุคกลางของประวัติศาสตร์ เราไม่มีอุดมการณ์ ไม่ได้กำลังมีสงครามใหญ่ ไม่มีเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ใดๆ สงครามใหญ่ของเราคือสงครามแห่งจิตวิญญาณ ความตกต่ำครั้งใหญ่ของเรา ก็คือชีวิตของเราเอง เราถูกเลี้ยงให้โตมากับการดูทีวีและเชื่อว่าสักวันหนึ่งเราจะเป็นมหาเศรษฐี เป็นดารา หรือเป็นร็อกสตาร์ แต่จริงๆ แล้วเราจะไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้น และเราค่อยๆเรียนรู้ความจริงเรื่องนี้กันอย่างช้าๆ ซึ่งมันทำให้คุณโมโห โมโหชิบหายเลยแหละ นี่คือหนึ่งใน quote คำพูดของไทเลอร์เดอร์เดนจากหนังเรื่องนี้ครับ และมันไม่ใช่ประโยคที่พูดเอาเท่ๆอย่างเดียว แต่มันยังสะท้อนความโกรธแค้นของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งในช่วงปี 1999 ถึงยุคมิเลเนียมได้ชัดเจน Fight Club เป็นชมรมที่เกิดขึ้นได้จากความเกรี้ยวกราดของคนส่วนหนึ่งที่โดนรูปแบบสังคมทุนนิยมกดทับชีวิตของพวกเขาไม่ให้ได้รับโอกาสหรือได้รับการยอมรับเหมือนกับคนอื่นๆ ซึ่งในที่นี้ก็คือตัวละครผู้บรรยายหรือว่า The Narrator ของเอ็ดเวิร์ด นอร์ตันในหนังนั่นแหละครับ เขาไม่ใช่คนในแบบที่มี character โดดเด่น ไม่มีเป้าหมายชีวิตว่าต้องการอะไร และก็หงุดหงิดกับครรลองปกติของสังคมที่เขามองว่ามันเป็นเหมือนภาวะการถูกสะกดจิตหมู่ที่ทำให้สิ่งที่จริงๆแล้วควรจะผิดปกติ หรือความเสื่อมทรามบางอย่างกลายเป็นเรื่องปกติของทุกๆคนไปซะอย่างนั้น มันไม่ผิดหรอกครับที่หลายๆคนจะมองว่าโลกระบบทุนนิยมเปิดโอกาสให้ทุกคนเข้าร่วมการแข่งขันกันได้แบบแฟร์ๆแต่มันก็ย่อมจะไม่ผิดเหมือนกันใช่ไหมครับที่บางคนจะมองว่าการแข่งขันในโลกทุนนิยมเดียวกันนี้เป็นเพียงแค่เสรีภาพปลอมๆที่จะเปิดโอกาสให้เฉพาะคนที่มีทุนทรัพย์และแนวคิดที่ตรงจริตกับวิถีการแข่งขันนี้เท่านั้น คนที่ถูกจัดให้อยู่นอกระบบก็จะเป็นเพียงแค่คนธรรมดาที่ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ ตัวละคร The Narrator พยายามทดแทนความว่างเปล่าในใจด้วยการใช้วัตถุเข้าเติมเต็ม อาทิเช่นคอนโด เสื้อผ้าหรูๆ เฟอร์นิเจอร์ไอเกีย และข้าวของเครื่องใช้แก้วจานชามในแบบงาน handmade เพื่อสะท้อนถึงรสนิยมและความใส่ใจต่อวิถี eco ถูกจริตชมรมคนรักโลกอะไรแบบนั้น แต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้ช่วยปลดเปลื้องความโกรธแค้นในตัวของเขาได้ และนั่นเป็นจังหวะที่ตัวละครที่บ้าบิ่นสุดติ่งยืนเป็นคนละขั้วของเขาอย่างไทเลอร์เดอร์เดนโผล่เข้ามาพอดี ก่อนจะก่อกำเนิดเป็นชมรมชกต่อยของชายฉกรรจ์ที่ชื่อ Fight Club ในเวลาต่อมา
This is crazy. You want me to hit you?
That's right.
What, like in the face?
Surprise me.
This is so fucking stupid.
นั่นคือหัวใจที่แท้จริงของการก่อกำเนิด Fight Club ในเวอร์ชั่นภาพยนตร์ครับ มันไม่ใช่เวทีโอ้อวดเพื่อใช้สร้างชื่อให้ใคร หากแต่มันเป็นแค่เวทีมวยวัดที่เหมือนเป็นปากเสียงให้กับคนที่ต้องใช้ชีวิตประจำวันแบบไม่มีปากเสียง ให้ได้มีโอกาสมาระบายความเกรี้ยวกราดของตัวเองผ่านกำปั้นและเลือดที่แตกกระจายตามส่วนต่างๆของร่างกายในทุกๆดึกของคืนวันศุกร์ ซึ่งก็อาจจะเปลี่ยนไปเป็นทุกๆคืน ถ้าคุณเสพติดมันเข้าอย่างจริงจัง ตัวตนของคุณใน Fight Club จะไม่ใช่ตัวตนเดียวกับคุณในชีวิตประจำวันปกติ ไม่มีลำดับขั้น คุณไม่สามารถเอาตัวตนใน Fight Club ไปใช้ข่มเหงหรือว่าคุยโวอะไรในสังคมข้างนอกได้ทั้งนั้น คราวนี้เนี่ย โดยส่วนตัวแล้วการทำร้ายร่างกายชกต่อยกันไม่ว่าจะแบบเต็มใจหรือว่าไม่เต็มใจ มันคงไม่ใช่กิจกรรมโปรดในยามว่างของคนอย่างผมฮะ แต่ผมเป็นใครล่ะครับถึงจะมาตัดสินเรื่องแบบนี้ คนบางคนยังกล้าปีนเขาที่แทบไม่เหลือออกซิเจนให้หายใจ คนบางคนกระโดดท้าความตายอยู่บนตึกสูงเสียดฟ้า หรือบางคนอาจจะแค่เล่นยาอยู่ในห้องเฉยๆ ทั้งหมดนี้มันก็ถือเป็นกิจกรรมที่ถูกมองว่าบ้าบิ่นหลุดโลกได้ทั้งหมดนั่นแหละครับแต่ที่แน่ๆเลยก็คือมันจะทำให้ใครบางคนสามารถลืมชีวิตประจำวันทั่วๆไปของตัวเองและก็ระบายความอัดอั้นในใจบางอย่างได้ชั่วคราว เลือดในร่างกายของเราที่ถูกเปิดแผลออกมาโชว์ตัวให้คนภายนอกได้เห็น ซึ่งเป็นความปวดระบมที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองยังมีชีวิตอยู่ มองเห็นบางอย่างชัดเจนขึ้น เพราะถ้าคุณได้ต่อยหรือว่าถูกต่อยทุกวันจนชิน คุณก็น่าจะไม่ยี่ระกับเรื่องอื่นๆอะไรมากมายแล้วใช่ไหมฮะ ถึงกระนั้นครับ จิตวิญญาณความเป็น Fight Club ในภาพยนตร์มันไม่ใช่เรื่องของการต่อสู้หรือว่าการต่อต้านทุนนิยมแบบสุดลูกหูลูกตาอะไรขนาดนั้นหรอกครับ และนี่คือสิ่งที่หลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดไปเกี่ยวกับประเด็นหนังของ Fight Club ฮะ จุดหมายปลายทางของ Fight Club มันคือการเดินทางเพื่อค้นหาตัวตนที่แท้จริงของคุณเอง คุณไม่มีวันถอนรากถอนโคนระบบทุนนิยมได้ทั้งดุน และการใช้ชีวิตแบบไม่ยึดโยงอยู่กับอะไรทั้งสิ้นมันก็คงไม่เหมาะสำหรับทุกคน คุณไม่ควรจะจินตนาการตัวเองว่าอยากเป็นเหมือนไทเลอร์เดอร์เดนเพียงเพราะว่าเขาใส่แจ็คเก็ตสีแดงเท่ๆ พูดจากวนส้น และมีหัวคิดที่ขบฏต่อวิถีสังคมทั่วไป เพราะขนาดผู้กำกับอย่างเดวิดฟินเชอร์ก็ยังยืนยันด้วยตัวเองครับ ว่าเขาไม่ได้ใส่ตัวละครไทเลอร์เดอร์เดนลงไปเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับคนรุ่นใหม่ทำตาม แต่ก็อย่างว่าแหละฮะ ก็ในเมื่อฟินเชอร์ดันปรุงแต่งตัวละครนี้ออกมาเถื่อนเท่ซะขนาดนั้น มันก็ช่วยไม่ได้ที่หลายๆคนจะเผลอมองไทเลอร์เป็นไอดอลของพวกเขาฮะ การเติบโตของทุนนิยมยังคงรุ่งเรืองมาจนถึงทุกวันนี้ และก็มีผู้คนมากมายที่ยังคงเดินสับสนมองหาตัวตนที่แท้จริงไม่เจอเช่นเดียวกับวันวานเมื่อปี 1999 หรือเผลอๆอาจจะยิ่งกว่าด้วยซ้ำ การสร้างตัวตนเพื่อแสดงจุดยืนบางอย่างแบบไทเลอร์เดอร์เดนขึ้นมากลายเป็นเรื่องที่ง่ายแค่ปลายนิ้วคลิก คุณไม่จำเป็นจะต้องไปไกลถึงขั้นป่วยเป็นโรคสองบุคลิก ขณะที่สารตั้งต้นแบบดั้งเดิมของ Fight Club ที่หวังวางตัวเองอยู่เงียบๆ พยายามทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้ใครพูดถึง ก็หลงเหลืออยู่น้อยเต็มที นั่นก็เพราะว่าตอนนี้ทุกคนมีที่พักพิงที่เรารู้จักกันในนามโซเชียลมีเดียครับ มันอาจไม่ใช่สิ่งที่สามารถคลายความเหงาที่แท้จริงภายในจิตใจ หรือว่าช่วยให้คุณค้นพบความหมายชีวิตอันแสนลึกซึ้ง แต่มันสร้างตัวตนในแบบที่คุณอยากจะให้คนอื่นเห็นขึ้นมาได้ผ่านการโพสต์อะไรต่างๆสารพัดบนหน้าฟีด แต่ไม่ว่าคุณจะใช้งานมันเพื่ออะไร สิ่งเดียวที่มีค่าดั่งทองคำต่อมนุษย์โซเชียลมีเดียก็คือสถิติตัวเลข ยอดวิว ยอด sub จำนวน follower ค่า engagement ที่จะเป็นตัวบ่งชี้สำคัญว่าตัวตนและคำพูดของคุณมันมีค่าความน่าเชื่อถืออยู่ในระดับไหน การเรียกร้องความสนใจให้คนหันมามองคุณในยุคนี้เป็นเรื่องง่ายกว่าผู้คนในยุคอนาล็อกมากๆครับ จำนวนความนิยมจากผู้ติดตามของคุณจะกลายเป็นสิ่งที่บ่งบอกความยอดเยี่ยมในตัวคุณ มันคือสิ่งที่บ่งบอกความมั่งคั่งของคุณ เราอยู่ในธุรกิจที่ทุกคนต้องแข่งขันกัน popular ครับ คอมเมนต์ยอดนิยมจะถูกเลือกให้โชว์ตัวด้านบนสุด ยิ่งยอดวิวเยอะ ยิ่งถูกระบบดันให้มีคนเห็นเยอะ ยิ่งขยันโพสต์ขยันลงคลิป ยิ่งเพิ่มการเข้าถึง ยิ่งบันเทิงยิ่งกระชับได้ใจความภายใน 5 นาทีก็ยิ่งถูกใจชาวโซเชียล นั่นคือช่วงเวลาสั้นๆ อันมีค่าที่คุณจะได้รับฮะ ถ้าไม่เชื่อ คุณก็ลองไปถามคนแปลกหน้าดูว่าคุณพอจะมีเวลาสัก 10 นาทีอ่านบทความของผมตอนนี้ไหมครับ คุณคิดว่ามันจะมีคนยอมเสียเวลาอ่านงานแปลกๆของคุณสักกี่คนล่ะฮะ แค่รอมึงพูด 30 วินาทีสำหรับคนยุคนี้ มันก็โคตรจะเสียเวลาสำหรับชีวิตของพวกเขาแล้วครับ วิถีความเป็นไปหลายๆ อย่างยังคงไม่แตกต่างจากเมื่อวันวานสักเท่าไหร่นัก ความอัดอั้นที่เคยมีภายในจิตใจและการสร้างตัวตนถูกทดแทนด้วยการระบายความเกรี้ยวกราดผ่านการโพสต์ status โดยที่อาจจะไม่ต้องไปขึ้นสังเวียนคลับใต้ดินที่ไหนเลยสักนิด คู่ชกของคุณในวันนี้อาจเป็นเกรียนคีย์บอร์ดสักคนที่คุณไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน และไม่ว่าใครจะแพ้หรือชนะ ทุกคนทั้งหมดในที่นี้ยังคงเป็นลูกค้าชั้นดีของสิ่งที่เรียกว่าทุนนิยมอยู่เสมอ ความโลภความต้องการยังคงเกาะกินเรา มันแค่เปลี่ยนวิธีการส่งสารจากรูปแบบหนึ่งไปสู่อีกรูปแบบหนึ่ง แค่นั้นเองครับ คล้ายๆกับส่วนหนึ่งของบทความเกี่ยวกับ Fight Club ชิ้นหนึ่งที่ผมไปพบในเว็บไซต์ medium.com ซึ่งทำการปรับแต่งหนึ่งในคำคมจากหนังเรื่องนี้เอาไว้อย่างแสบสันว่า เราไม่ใช่จำนวนยอดไลค์ที่เราได้ เราไม่ใช่ยอด Follow ที่เรามี บัญชีผู้ใช้ของเรากลายเป็นเจ้าชีวิตของเรา และทั้งหมดทั้งมวลนี้ มันก็คือชีวิตของคุณ ซึ่งจะค่อยๆจบลงในทุกๆ 1 คลิก